ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอีกคู่หนึ่งฮะ คู่ดึกสำหรับคืนนี้ครับ แข่งขันในเวลา 02:15 นาทีนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับอาร์เซนอลนะฮะ คู่ใหญ่เลยฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม้กั้นนะฮะ เมตรครึ่งเลยครับแมนซิตี้นี่เป็นที่ 2 ตามหลังลิเวอร์พูล 25 แต้ม งานของซิตี้ก็คือจะต้องชนะไปทุกเกมที่เหลือนะฮะ แล้วดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ วันนี้ต้องชนะอย่างเดียวเพื่อบีบให้เหลือ 22 แต้ม แล้วจะเหลือ 9 นัดนะฮะ ซึ่งเราจะได้เห็นเราเห็นกันนะในซีซั่นนี้ตลอดมาเลยฮะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะ ขาดความแน่นอนนะ ซีซั่นนี้พวกเขาแพ้ไปแล้วถึง 7 เกมฮะไม่ใช่ซิตี้ทีมเดิมเหมือนซีซั่นที่แล้วแล้วฮะ ก็ที่สำคัญหยุดไปนานด้วยฮะ3 เดือนฮะ จะให้ยิงอาร์เซนอลขาดลอย 2 ประตูเป็นเรื่องยากมากนะฮะอาร์เซนอลนะฮะ4ตัวบนอยู่ครบด้วยฮะแล้วก่อนที่ โควิด-19 มานี่เล่นดีเหลือเกินนะก็ โอบาเมยอง นิโคลัส เปเป้ อาเลซอง ลากาแซต เมซุต โอซิลครับ อยู่กันครบ นั่นหมายว่าอาร์เซนอลแพ้ไม่ถึง 2 ลูกแน่ครับ เต็มที่แพ้ลูกเดียวครับ ดีไม่ดีพลิกล็อกเสมอได้ด้วยซ้ำฮะคู่นี้ครับ ฟันธงไปที่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ หนังเหนียวครับผม